นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทฐานี สุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิง พุทธรูปังสกรังสัทธา ขอน้อมน้อมแด่องค์พระจอมไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระธรรมพร้อมพระสงฆ์ด้วยเสียงกล่าว เจริญพรพวกเรา พุทธบริษัทนะ อนุสติธรรม ธรรมที่ควรระลึกและก็ยังสติให้ระลึกเนืองๆก็มีอยู่10ประการด้วยกันนะ ตั้งแต่ พุทธานุสติเป็นต้น จนถึงอานาปานสติเป็นที่สุดโยม ก็เป็นกรรมฐาน ที่พวกเราคงได้ยินได้ฟังกันพอสมควร ใช่ไหม เริ่มจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศีลเนี่ยก็ได้ยินประจำ ทานนี่ก็เป็นประจำนี่ก็ถือว่า นี่กระทำให้เกิดขึ้นในใจและก็พร้อมที่จะระลึกตามได้ง่าย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ใน วิธี ตามระลึกใน คำว่าให้ทาน จะเป็นคุณของการให้ทานจะเป็นอาการของการให้ เอามาเป็นอารมณ์หมดเลยนะ ตามที่พูดมาจะเห็นว่า คนที่มีศรัทธาเชื่อกรรมและผลของกรรมนี้ได้เปรียบโยม เชื่อกรรมและผลของกรรม เชื่อว่าการให้มีผลโอ้ได้เปรียบมาก เหมือนกับ <coughs> โยมคนหนึ่งใช่ไหมเขามีศรัทธา เขาถวายดอก <coughs> บัวขม กับ สาวกของพระพุทธเจ้า เขาก็ชื่นชมโอ้วันนี้เราได้ ถวายดอกไม้ เราได้ถวายดอกไม้เนาะ ไม่ได้มีใจเป็นอย่างอื่น แค่ระลึกในทาน คุณของทาน ที่ได้กระทำเมื่อกี้นี่แหละ แล้วเดินไปเดินไป ไปเจองูกัดตายอยู่ แกก็ไม่ได้สนใจเรื่องงู ไม่ได้สนใจเรื่องกลัวตาย ในใจแกมีอยู่แล้วไงมีอยู่แล้วว่า เราจะต้องตาย แกก็คิดแต่ในบุญที่ตัวเองได้ทำนั่นแหละ เนี่ย พอแต่ก่อนงูมีพิษ นี่โรงพยาบาลอยู่ไกล อันไปไม่ทันหรอกโยม ก็ต้องหาที่เกาะให้มันดีที่สุดแกก็เกาะอยู่ใน ศีลคุณทานละคุณ เนี่ย เราให้ทานดีแล้วเนาะเราให้ทานดีแล้วเนาะ พอพิษแล่นมาถึงหัวใจแกก็ใจขาดตาย แล้วก็ไปเกิดเป็นนางอัปสร พอไปเกิดเป็นนางอัปสรอยู่ชั้นดาวดึงส์ ครั้งหนึ่งว่าโมคคัลลานะเถระใช่ไหม เหาะไปเที่ยววิมาน ไปชื่นชม วิบากของเทวดาก็เหาะไปก็ไปเห็นวิมานวิมานหนึ่งนั่นแหละ เต็มไปด้วยรัตนะมี ดอกบัวเต็มไปหมดในวิมานนั้น ไปก็ อยากจะประกาศวิบากให้กับชาวโลกเขารู้ของดีๆนี่สมควรประกาศนะโยมนะ ไปไหนไปทำบุญมาสมควรประกาศแต่ของไม่ดีเนี่ยไม่สมควรประกาศนะไปไหนไปเล่นไพ่มันไม่สมควรประกาศ พระโมคคัลลานะท่านต้องการประกาศของดีๆให้ชาวโลกก็ตื่นตัวก็เลยไปก็เลย ถามไง เนี่ยถามเห็น นางฟ้าอยู่ในวิมานนะก็เลยถาม ดูก่อนท่านผู้มีระทุกข์นี่ หรือดูก่อนนางอัปสร นี่วิมานของใคร ก็บอกว่า ของดิฉันเจ้าข้าพระคุณเจ้านี่ ทำกรรมอะไรหนอจึงได้วิมานได้อัตภาพเห็นปานนี้ นางฟ้าเนี่ยก็ด้วยตัวเองทำบุญมานิดหน่อยก็ไม่กล้าจะบอก ไม่กล้าจะเขิน เพราะว่า พระอริยบุคคลถาม คุณธรรม ออร่า รัศมีมันต่างกันถึงเราจะเป็นนางฟ้าแต่เรายังเป็นปุถุชน แต่พระโมคคัลลานะเนี่ยถึงเป็นคน แต่เป็นพระอริยะออร่ามันต่างกันไงโยม เขาก็จะรู้ชั้นของเขาเขาก็บอก เจียมตัว อย่าถามอย่าถามทำบุญมาน้อย นะบอกหน่อยทำ กรรมอะไรไว้จึงได้วิมานอัตภาพเห็นปานนี้ ก็บอกว่าครั้งที่ฉันเป็น มนุษย์ ได้ถวายดอกบัวขม กับพระคุณเจ้าว่างั้น และเนี่ย ช่วงเดินกลับบ้านโดนงูกัด อานิสงส์ในการถวายดอกบัวขมนั่นแหละ ทำให้ได้อัตภาพและวิมานเห็นปานนี้ โอ้โห ทำให้พระโมคคัลลานะเถระ ต้องรีบลงมาที่วัดเชตวัน เป็นวัดที่พระพุทธเจ้าจำพรรษาอยู่25 ปีใช่ไหม ก็มาถามข้อสงสัย ตัวเองก็เห็นนะแต่ตัวเองยังอยากรู้นะ ใช้คำว่าต้องการให้ กระทำให้มั่นคงอีกก็เลยบอกว่า จริงหรือว่าเจ้าค่ะ เนี่ย มนุษย์ทำบุญเพียงเล็กน้อย ได้อานิสงส์เป็นวิมานเป็นนางฟ้า ดังเช่นนางฟ้าที่ เนี่ยเล่าประวัติของตัวเองให้กับผมฟังพระพุทธเจ้าก็พูด ย้อนกลับถามกลับ เธอเห็นแล้วไม่ใช่หรือทำไมเธอต้องถามเราว่างั้น นี่ พระโมคคัลลานะแล้วเพื่อความมั่นใจ พระพุทธเจ้าก็ว่า อย่าดูหมิ่นว่าบุญเล็กน้อย เนี่ย บุญที่เป็นบุญอยู่เนี่ยถึงมองจะเล็กน้อย แต่ก็มีอานิสงส์นับไม่ได้โอ้โหโยมเนี่ย เพราะฉะนั้นนางฟ้า เขาก็ ระลึกเรียกว่าจำในมุมนี้ได้ใช่ไหมเขาต้องการให้บุญของเขามันชัดเจนขึ้น นี่ที่ชั้นดาวดึงส์เขาก็จะมีเจดีย์จุฬามณีเกศแก้วนางฟ้าก็ ถึงวันพระวันศีล เนี่ย ก็ไปประทักษิณเพื่อจะให้บุญมันเพิ่มเพราะเขาระลึกและมันเห็นภาพ เขาก็จะเกิดความมั่นใจ เหมือนกับพวกเรานี่แหละ ทำบุญได้บุญถ้าเราเห็นตัวบุญเราก็จะมีความมั่นใจ ทำบาปได้บาปเราเห็นตัวบาปเราก็จะมีความมั่นใจ ทำบุญวิบากส่ง ก็จะเกิดความมั่นใจ ทำบาปวิบากส่งก็จะเกิดความมั่นใจแต่บางครั้งเนี่ย มันไม่เห็นมันก็ไม่ชัดพอมันไม่ชัดมันก็เลยสงสัย แต่ที่พระศาสดากล่าวไว้เนี่ย คือเรื่องจริงทั้งหมด เราจะอย่างถึงไม่ถึงไม่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย การให้ทาน นะการให้ทาน นะมีในใจ เป็นอาการหนึ่งที่เราเรียกว่าได้บุญ นี่เพียงแต่ว่า เราต้องเชื่อมั่นในบุญคือทานนี้ให้ได้ ต้องเชื่อมั่นให้ได้ เพราะถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวนี้เนี่ย เราจะทำให้ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นโยมปล่อยศรัทธาเข้าไป นี่บัณฑิตเขาให้ทานเราก็ได้ให้ทาน พระโพธิสัตว์ให้ทานเราก็ให้ทาน นี่ ถึงจะมากจะน้อยก็คือ ได้บุญได้ทาน นี่ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าก็ได้ให้ทาน นี่ จะให้ เดรัจฉานจนถึงให้พระอรหันต์ก็คือการให้ทาน ทีนี้การให้ทานนี่แหละนี่การให้ทาน ถ้าเรามีปัญญาถ้าเรามีศรัทธา โอ้โห แทบจะอยู่เฉยๆก็มีความสุข นั่นเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะ ไม่ต้องไปนั่งสมาธิหรอก ไม่ต้องไปนั่งสมาธิไม่ต้องไปเรียนหนังสือ ให้ทาน ก็มีความสุขเพราะมันมีออร่าของมันอยู่ไง เพราะมันเป็นทานกุศล ทานนะเป็นกุศล ถ้าเราให้ทานแล้วเราไม่มีความสุขเนี่ย มันระลึกในจาคานุสติได้ยาก แต่ให้ทานแล้วมีความสุข มีใจสงบ ยิ่งให้ยิ่งมีความสุข เนี่ยเราจะเห็นหน้าตาของมันแล้ว เวลาจะนั่งระลึกเอาละสิ มันจะเกิดความมั่นใจขึ้น แต่ถ้าโยมเที่ยวตะลอนตะลอนไปถวายทานตรงโน้นตรงนี้แล้วก็ เกิดความเครียด เกิดความกุ้ม เราต้องหามุมของวิธีวางใจ ท่านก็เลยบอกว่า ให้ทานเพราะศรัทธาให้ทานตามกำลัง เนี่ยบางคนก็บอกว่า เนี่ย ให้ทานแล้วเครียด ถ้ามันเครียดเราก็ต้องดูก่อน ว่ามันเครียดเรื่องอะไรเงินน้อยแต่ให้มาก เครียดไหมเนี่ย เงินน้อยแต่ให้มากเนี่ยเครียดไหมถ้ามันเครียดเราก็ให้ตามสมควรโดยเอาหลักของบัณฑิต ถ้ามีเงิน100ให้แบ่งเป็น4ส่วน ให้แบ่งเป็น4ส่วน ส่วนหนึ่งทิ้งลงเหวกินเอง ส่วน2ใส่ปากงูเห่า เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ส่วน3ใช้หนี้เก่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ส่วน4ฝากธนาคารคือทำบุญ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเครียดอยู่ไหม เครียดไหมเนี่ย ถ้ามันยังเครียดอีกเอา ไม่ต้องเราไม่ต้องให้ เราก็เนี่ย ไปทำบุญที่สงเคราะห์กับทานแบบอื่นอย่างเช่นขนขวายอย่างเช่นอนุโมทนา ใช้เงินไม่ได้ก็ใช้กำลัง เนี่ยดูสิเครียดอีกไหม ถ้ามันยังเครียดอีกโอ้ไม่ไหวแล้วนิสัยเรามันไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้คือนิสัยเราไม่ดี เงินก็ไม่ออกแค่ช่วยเฉยๆก็ยังเครียด เงินก็ไม่ออกแค่อนุโมทนาเฉยๆก็ยังเครียดแสดงว่าเรานิสัยไม่ดีแล้วมาวางใจ ก็ไล่ไปทีละเปาะเพราะบางคนให้ทานแล้วเครียด บางคนให้ทานแล้วโอ้ยสดชื่นมีความสุขรู้สึกดีไปอีกไปอีกทำอีกมีงานที่ไหนเอาไปทำเล็กทำน้อยทำไป ไม่ต้องเจาะจง ไม่ต้องหวังผล ขอให้รู้สึกดี รู้สึกดี รู้สึกดีในสิ่งที่ทำฉันทะก็เกิดขึ้นเนี่ย พอได้มุมตัวนี้มันก็จะทำให้การที่เราจะมา เจริญจาคานุสติมันจะสะดวก มันจะสะดวกมันไม่สะดุดที่อาตมาพูดเมื่อวานนี้ไงว่า คนที่จะ ตามระลึกในจาคะ คนนั้นจะต้องมีความสมบูรณ์ด้วยคุณสาม หนึ่งธรรมิยรัฐวัตถุ ไทยธรรมที่เราจะพึงได้มา แล้วถวายออกไปเนี่ยต้องชอบธรรมโยม ชอบธรรมเพราะฉะนั้นน่ะพ่อแม่สอนลูกสอนหลาน อย่าไปทำทุจริตมาให้ทานนะลูกอย่างเช่น โจร ใช่ไหม โจรแต่ก่อนมีเสือหลายเสือเลย ไปปล้นเลยก็มาแจกคนนู้นคนนี้ ตอนแจก ได้บุญไหมก็ได้บุญ แต่เวลาเราเป็นนึกถึงโอ้ ของที่ได้มานี่ ทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนนะมันจะสะดุดแล้วโยม มันจะสะดุดแล้ว ใช่ไหม แต่ตอนให้เนี่ยได้บุญนะ แต่พอเรานึกถึงของเนี่ย นี่ที่กำลังถวายเนี่ย ปล้นเขามานะเธอมันจะสะดุด มันจะสะดุดเพราะมันรู้สึกว่าผิดไงโยม ท่านก็เลยบอกว่าธรรมิยรัฐวัตถุวัตถุที่ตัวเองจะถวายทานนะขอให้มันเป็นไทย เกิดขึ้นจากกำลัง หยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองโดยธรรม โดยธรรมอย่างเช่นของพวกเราก็ทำงานใช่ไหม ทำงานได้เงินพอได้เงินมาก็ไปซื้อไทยธรรม ไทยธรรมทั้งหมดจะเป็นจีวร จะเป็น อาหาร จะเป็นเสนาสนะ จะเป็นยารักษาโรค ท่านถือว่าเป็นไทยธรรมที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ มันจะพอนึกไป จะมากจะน้อยมันก็คือบริสุทธิ์ จะหยาบละเอียดก็คือบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้สบายใจมาก เพราะบางครั้ง <coughs> บางครั้งอย่างเช่น เราเคยไป หาไทยธรรม ไปหาไทยธรรมแต่บางครั้งเนี่ยมันมีคำว่าแลกเปลี่ยนใช่ไหมโยม ถ้าไปแบบในวัดในวาก็จะมีสังฆทานรอ เผื่อคนไม่ได้เตรียมมา หรือเวลามีงานนู่นงานเนี่ย เราไม่สามารถมีไทยธรรมที่ดี เราก็จะไปบูชา อย่างเช่น อะไรผ้าไตร อย่างเช่นผ้าไตร ปกติซื้อเองมันเท่าไหร่ 2,000 ใช่ไหม แต่พอไปบูชาในวัด500อย่างเงี้ย เนี่ย ทีเนี้ยพอเราระลึกเนี่ยเวลาเราถวาย มันก็เท่ากับที่เรามีนั่นแหละโยม ที่เรามีบางครั้ง ของที่เป็นบริวาร ที่ซื้อมา ที่ตั้งไว้ ถ้ามันเป็นไทยธรรมของคนอื่น หรือไทยธรรมนั้น มันถูกตัดตอน เพื่อจะ น้อยลงน้อยลงไทยธรรมมันก็จะทำให้สะดุด เพราะฉะนั้นให้วางใจเสมอกันให้ได้ ว่าเนี่ยไทยธรรมจะมากจะน้อยทั้งหมดมันคือของเรา ต้องวางใจอันนี้ให้ได้แต่ ขอให้ไทยธรรมนั้นเป็นไทยธรรมที่ไม่มีมลทิน ไม่มีมลทินนะโยมนะ จะใหม่จะเก่าไม่สำคัญ ตรงนี้ท่านจึงบอกว่าอย่าไปปล้นเขามา อย่าไปลักเขามา มันทำให้ เกิดสะดุดตอนที่เราคิดถึง นี่เหตุที่ท่านต้องบอกว่าไทยธรรมที่ได้มานะบริสุทธิ์ เนี่ย ไทยธรรมที่ได้มานี่บริสุทธิ์ ตรงเนี้ย สำคัญอยู่แต่ทีนี้ ถ้าพวกเราเป็นคน เข้าใจเรื่องนี้ พวกเราก็จะไม่มีซีเรียสอะไร เนี่ยใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้โอ้ซีเรียสเลย อ่ะไม่เป็นไรข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นพวกเราที่ถวายทานเป็นยังไง ไทยธรรมที่เราถวายคิดว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ นี่บริสุทธิ์นะโยมนะ โยมผ่านแล้วข้อแรก เจริญจาคานุสตินะไม่ยากแล้ว พอข้อแรกไง นี่เพราะฉะนั้นเวลา โยมไปไหว้พระ ไปไหว้พระ โยมไปบูชาโยมไปถวายสังฆทาน เวลาถวายปุ๊บ กล่าวคำถวายก่อนแล้วก็ถวาย เราก็จะถวายทีละชิ้นยกไปยกไปแล้วก็จะเห็นไทยธรรมนี้ขึ้น มันจะเป็นนิมิต สองเด้ง เด้งที่หนึ่งตอนระลึกถึงในปัจจุบัน เด้งที่สองตอนใกล้จะตาย นี่ที่เขาให้ถวายทีละอันทีละอันมันจะได้อะไรได้คุณอนันต์เวลาระลึกสองเด้งเด้งที่หนึ่งก็คือปัจจุบัน เด้งที่สองก็คือเวลาใกล้ตาย มันก็เลยถวายทีละอันทีละอัน เพลินเพลิน แต่ทีนี้ถ้าเรารีบใช่ไหมรีบถวายรีบไปรีบกลับมันก็ไม่เพลิน มันก็สะดุดอีกเพราะฉะนั้น อันนั้นจะดูใน step ที่สอง step แรกก็คือ เนี่ยเหตุผลที่ เราถวายไปอย่างเช่นเราให้อาหารปลา แล้วก็ค่อยหวานไป ใช่ไหม ให้อาหารหมาให้อาหารแมวให้อาหารโคให้อาหารควาย เนี่ย มันก็จะเห็นภาพไทยธรรมจะเป็นหญ้าก็ยังสามารถเป็นไทยธรรมนะโยมนะ เป็นหญ้าขนาดเนี่ยอัตภาพของเราเนี่ย เราไม่มีอะไรเลยดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่มี ก็นึกถึงอัตภาพตัวเองนี่แหละ ข้าพเจ้าได้นำมาแล้วซึ่งอัตภาพนี้ขอ ถวายเป็นพุทธบูชาก็เป็นไทยธรรมได้หมดเพราะฉะนั้นไทยธรรมนะเขาบอกว่าปัจจัยสี่ แต่ปัจไทยธรรมจริงๆก็คืออัตภาพนี่เลย นี่เพราะฉะนั้น ดูที่มีคนถามว่าไทยธรรมที่ได้มาได้แก่อะไรบ้าง ข้างในก็เป็นข้างนอกก็เป็นเพราะฉะนั้นดูตอนที่พระพุทธเจ้า มีปัญจปริจาคะ สละด้วยองค์ห้าเห็นไหม ทรัพย์ก็ใช่ก็ไทยธรรม ลูกเมีย ลูกก่อนลูกก็ไทยธรรม เมียก็ไทยธรรม อวัยวะก็ไทยธรรมชีวิตก็ไทยธรรมเพราะฉะนั้นไทยธรรมเนี่ยคือได้หมดขอให้มันอยู่ตรงนี้แหละ ขอที่มันเป็น บริสุทธิ์ก็พอ ขนาด ภรรยาอนุญาตให้สามีบวชก็ยังเป็นไทยธรรมเลย สละไง ไปพี่ไปบวชจะได้ถือศีลกินเจ ก็ยังเป็นไทยธรรม เพราะฉะนั้นโยมอย่า ตั้งคำถามแล้วก็บอกโอ้ยไม่มีไทยธรรมจะถวายโยมจะไปคิดอย่างนั้น อยู่ที่ว่าเราจะ บูชาอะไร เราจะถวายอะไร เพียงแต่ว่าลักษณะของศรัทธาที่จะถวายไป กับลักษณะของตัณหา ที่ ยื้อไว้จะมีลักษณะเหมือนกันก็คือมันไม่อิ่ม มันไม่อิ่มก็ถึงบอกคนมีศรัทธาก็ไม่อิ่มในการถวายทาน คนมีตัณหาก็ไม่อิ่มในการเสวยกาม เพราะฉะนั้นโยมจะเห็นไปเรื่อยๆไปทุกวัน วันนี้ทำพรุ่งนี้ทำสรุปแล้วมีไทยธรรมทุกวัน พอเราให้เสร็จปุ๊บเราก็หาใหม่ พอให้เสร็จปุ๊บก็หาใหม่ ดูอย่างของพระพุทธเจ้า ครั้งหนึ่งที่เป็นพระโพธิสัตว์นะวิ่งไปวิ่งไป เอาชีวิตให้เลยโอ้โห มันจึงบอกว่า แต่ว่าในมุมของพวกเรานะ เราได้ชั้นไหน ชั้นประณีตหรือชั้นหยาบ ชั้นข้างนอกหรือชั้นข้างใน แต่ท่านถือว่าเป็นไทยธรรมหมดนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเราไปทำบุญในที่ต่างๆบางครั้งเนี่ยสายตามันล็อกแลกล็อกแลกหาไทยธรรมไม่มี <laughs> จะถวายทานหาไทยธรรมไม่มีโยมต้องคิดหาให้ได้ ถึงเหตุการณ์จริงแล้วคิดหาให้ได้ ห้ามล็อกแลกล็อกแลก แต่อันไหน ที่ออกไปมันคือของเราทั้งหมด คิดในมุมนี้นะมันคือของเราทั้งหมด เราจะมีดอกไม้ดอกบัวอันเดียวก็คือของเรา เรามีดอกบัว7 กำมันก็คือของเรา เราจะมีดอกพวงมาลัยดอกมะลิก็คือของเรา เราจะมีพวงมาลัยดอกพุธก็คือของเรา แข่งกันไม่ได้บอกกันไม่ได้แต่ไทยธรรมอ่ะมันคือของเราทั้งหมด เพราะว่า เวลาจะทำในมุมนี้บางครั้งมันคิดเยอะมันฟุ้งซ่านไง ฟุ้งซ่านเหมือนโยมก็ไปปฏิบัติ แล้วทีนี้เขาก็ได้ยินเรื่องนามเรื่องรูปคนนี้มาก็นามรูปคนนี้สอบอารมณ์ก็นามรูป เขาก็มาถามอาตมา เห็นนามเห็นรูปมันเป็นยังไงว่างั้น อาตมาบอกใจเย็นๆเขาจะได้อะไรก็ช่างเขาแต่ โยมมีสติดูไปเถิด มันเห็นมันก็เห็นเองมันไม่เห็นก็คือมันไม่เห็นทั้งเห็นไม่เห็นมันก็คือของเราไม่แข่งกับใคร เขาได้อะไรเรื่องของเขา ของเราแบบนี้เพราะฉะนั้น ภาคภาวนาภาคศีลภาคทานทุกอันน่ะ เหมือนกันก็คือของมากของน้อยก็คือไทยธรรมของเรา ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ากล่าวตามพระวินัย กล่าวตามพระวินัยก็คือปัจจัยสี่ ถ้ากล่าวตามอภิธรรมก็คือเนี่ย อะไร ปัจจัยหกใช่ไหม ปัจจัยหก ถ้ากล่าวพระสูตรก็คือไทยธรรม10นั่นแหละ ถ้าไม่คดไม่โกงมาได้ทั้งนั้น ไม่คดไม่โกงมาได้ทั้งนั้น แต่ทีเนี้ย เหตุที่บางครั้งที่เราไปพลาดเรื่องไทยธรรมไม่บริสุทธิ์ก็คือเรามีศักดิ์ศรีเข้าโยม เข้าใจนะโยมนะ ศักดิ์ศรีมันเข้า เห็นคนนั้นให้เยอะศักดิ์ศรีเราก็มีแหละเราก็มีศักดิ์ศรีใช่ไหม เราก็เลยเกิดการแข่งกันทีเนี้ย แข่งกัน ว่ามันให้ได้ฉันก็ให้ได้อย่างเงี้ย เลยลืมเจ้าของว่าเรามีกำลังแค่ไหน พอเนี้ยพอศักดิ์ศรีมันเข้าอัตตามันเข้า เอาเขาให้ได้เราก็กลายไปเป็นลักของมาให้อย่างนี้ไงโยมที่มันเสียก็คือ ตัวศักดิ์ศรีมันเข้า นี่ศักดิ์ศรีมันเข้าแค่นั้นเอง นี่เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งผ่านแล้วนะ สอง เนี่ยเจตนาสามตโย ตโยเจตนาไง นี่ตโยเจตนาท่านบอกว่า ขณะที่เราจะถวายทานต้องถึงพร้อมด้วยเจตนาสาม ถึงพร้อมด้วยเจตนาสามต้องถามพวกเราก่อนว่า ยากหรือไม่ยากเจตนาสามเจตนาสี่ ทั้งเจตนาสามทั้งเจตนาสี่